ช่วงอร่อยป่วนกับก๊วน CP นี่พวกแกว่ามา2-3 วันมานี้ Kacha ดูแปลกๆไปนะ
นั่นดิพี่ตั้งแต่ Kacha ไปเข้าสถาบันจอห์นโรเบิร์ต super power อะไรเนี่ยนะกลายเป็นคนมาตรฐานสูงขึ้นมาซะงั้น จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยต้องเนียบต้องสะอาดโดยเฉพาะไอ้เรื่องกินเนี่ยนะมาตรฐานสูงมากนี่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผมยังไม่เห็นมันกินอะไรเข้าไปเลยเพราะว่ามันกลัวของที่จะกินเข้าไปในท้องเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้แล้วนะ ต้องหาอะไรให้กินซะบ้าง Kacha มีสลัดมาฝากนี่จะได้มีแรงกินเยอะๆนะ
ครับ ได้ครับ พี่ครับ
โอ้ย
มันกินไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้มาตรฐานครับ ต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนฮะ
เอาไงดีอะเรียบร้อย
งั้นขอเวลา30 วินาที ลองสักหน่อยไหม
น่ากินเนาะน่ากินเนาะ
อร่อย หนังกรอบ เนื้อแน่น คุณภาพระดับ world class
เย้ หมดแล้วเก่งจังเลย
ไม่ทราบว่าของมีคุณภาพระดับ world class แบบนี้มีอีกหรือเปล่าครับ เขาหิวว่า
หิว
อยากกินอีก
ไปจัดมาไปจัดมา สนับสนุนโดย หนังกรอบเนื้อแน่นไส้กรอบชิคเก้นแฟรงค์จาก CP